พี่ๆแชร์กันไปเรียกเพื่อนๆเด้อบางคนบางท่านเขาอาจจะนอนไวเนาะนะเด็กอนามัยอย่าเพิ่งนอนไวนะวันนี้มาเอาโชคไปก่อน นะคะมาเช็คโชคโอเคเป็นยังไงผลงานเราสวยงามไหมหวานฉ่ำชื่นใจเนาะหวานฉ่ำชื่นใจนะคะกลับมาทวงบัลลังก์แล้ว <laughs> งวดนี้ก็คือสิโชคดีอีกละเธอ นะจริงๆงวดนี้ก็จะโชคดีกันอีกละเธอ ฟันสองให้ใครไม่เจาะตามน้องเอาไปรูดก็ได้เงิน อ่ะ ฟันสองให้เอาไปไล่ไปทีละสเต็ป ฟันสองให้ใครไม่เจาะตามน้องก็ได้เงินใครเอาไปรูดก็ได้เงินนะไปทีละสเต็ป เม็ดเดียวพารวยดอกจันให้ชอบมากเลย270นะคะใครเอาไปตัดเล่น ก็ได้เงินถูกบ่แมนบ่ละ แมนค่ะนะแม่จ๋านะคะนะพี่ๆ270ดอกจันให้ตั้งแต่ในไลฟ์สดเนาะใครเอาไปตัดเล่นก็ได้เงินอ่ะลงมาตรงนี้เลยมาถึงตัวเด่นเจาะของเราตัวชอบไม่มาไม่เป็นไรค่ะนะเดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นกันรอบต่อไปนะเจาะ2992มาเต็มๆเลยแม่9229เนาะละนะมาเต็มๆเลยล่าง เนาะได้มากรีดกันอีกตัวเน้นๆชอบๆเลยนะคะเน้นๆชอบๆเลยนะคะเน้นๆชอบๆเลย7007ว่าสั่นเธอโอ้มันเข้าล็อกอีล็อกต๊อกแต๊กของอแอมมากเลยงวดที่ผ่านมานะน้องขอให้นะคะนะไลฟ์นี้เนาะขอให้ไลฟ์นี้ใครก็ตามแต่ที่เข้ามาอยู่หน้าไลฟ์สดแล้วหรือว่าใครก็ตามแต่ที่สนับสนุนน้องด้วยการแชร์ออกไปนะคะแชร์ให้ตรงกลุ่มนะให้เป็นกลุ่มแนวทางนะให้เป็นกลุ่มแนวทางหรือหน้า Facebook ก็ได้เนาะพอนะคะนะไลฟ์จบนะคะนะน้องจะเคลียร์ไลฟ์ออกให้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะไปตามที่น้องนะแจ้งได้เลยหมุดที่น้องปักให้ออมเลขเด็ดคนเดียวเท่านั้นไม่มีการทักใครใดๆทั้งสิ้นไปหลังจากจบไลฟ์นี้ไม่มีการทักใดๆทั้งสิ้นนะคะนะเข้าไปได้เลยนะคะคูณซับไปเช็คเลขไปเช็คดวงกับตัวเองได้เลยเดี๋ยวเลขมาเต็มอีกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเลขมาเต็มอีกแน่นอนนะอ่ะใครอยากได้เงินวันนี้ขอให้ได้ดังใจหวังใครอยากได้2ตัว3ตัวยังไงขอให้ได้นะคะนะขอให้น้องเนี่ย นะให้เสียงของน้องเนี่ยเป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนเลยที่มีศรัทธาเหมือนกันเนาะขอให้มีโชคร่วมกันนะคะนะมีโชคแล้วฝากทำทานด้วยนะคะมีโชคแล้วฝากทำบุญทำทานด้วยนะอันนี้พูดจริงๆจากใจเลยมีโชคแล้วนะคะฝากทำบุญทำทานด้วยเนาะจะได้ต่อดวงต่อทุนให้กับตัวเองด้วยนะคะนะหนุนดวงให้กับตัวเองด้วย สวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้เปิดใจเนาะขนมไทยนะใครเช็คภาพเช็คเสียงว่าภาพชัดเสียงชัดแล้วอยากรวยขนมไทยนะพิมพ์ ตำไทยขึ้นมาให้หน่อยจ้า พิมพ์ตำไทยขึ้นมาให้หน่อยจ้าอ่ะเรามาอวยยศกันเสร็จแล้วนะคะรัวไปถึงออมสินครั้งที่แล้วนะใบออมสินน้องหาไม่เจอออมสินครั้งที่แล้วคู่เด่นคู่บุญน้องฟาดให้เลยเต็มๆ4224เพราะฉะนั้นใครตามตั้งแต่ออมสินก็คือรวย นะคะใครไปตั้งแต่ออมสินก็คือได้เงินเลยนะคะแล้วเด้งบนล่างอะไรเด้ง4รูด4 48ด้วยใช่ไหม4824นะถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะออมสิน เนาะฟาดไปเลยอ่ะเธอ ไม่มีดวงเลยพี่ประสิทธิ์หรอดวง โอ้พี่ประสิทธิ์ต้องเล่นเบาๆก่อนนะเช็คดวงตัวเองบางทีน้องก็เป็นนะถือว่าตัวเองดวงดียังไงก็ตามแต่นะบางทีเลขดีไป นะ ใจตรงกันเลยใช่ไหมชอบ80เพราะฉะนั้นจัดเต็มไปเลยนะคะ ใช่ชอบ80 <laughs> จริงๆมีสิทธิ์นะคะนะส่วนตัวเอาจริงๆนะส่วนตัวเลยนะก็เป็นอันนี้นะ ส่วนตัวเนี่ยชอบคู่เด่นของตัวเองเนี่ยน้องจะดอกจันยังไงล่ะ นะน้องจะดอกจันยังไงอ่ะน้องพูดเป็นพยานให้แล้วกันว่าน้องชอบคู่เด่นนะคะ2823น้องชอบนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ชอบเลยก็เหมือนเดิมนะคะชอบ29 26เนาะชอบ29 26นะคะจัดไปสวยๆนะ FC ที่น่ารัก นะคะเน้นๆกันไปเลยมาเน้นๆกันไปเลยนะคะจบๆไปเนาะวันนี้จะได้นะ ไปตามติด ไปตามเช็คเลขได้กับน้องแอดมินนะคะนะลิงก์รายด้านล่างที่โทรศัพท์มือถือของพี่ๆที่ถือกันอยู่นะตอนนี้มาไม่ทันออมสินเลยค่ะแอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องจะกลับไปออมสินให้แป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะเป็นภาพสวยงามไม่ต้องห่วง นะดูแล้วเข้าใจง่ายเน้นๆของเราอ๋ออยู่นี่ไงเธอฉันโอ้ตายแล้วคือปึกหลายแค่นอกแบบนี้เอาไปก่อนเลยเน้นๆตัวแรกที่น้องบอกอะน้องชอบมากเลย28นะถ้าบอกว่าหาไปหาที่ไม่ได้หาที่ตำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเอาให้รู้ว่าชอบก็แล้วกัน28คู่เด่นนะคะนะเป็นเลขยิ่งใหญ่นะคะอาจจะหาซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเป็นคู่เด่นเป็นตัวเน้นๆที่อยากจะเอามาจับเอามาฝากให้และเน้นๆตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ เน้นๆค่ำคืนนี้เน้นๆตัวสุดท้ายนะคะสำหรับใครชอบแค่ตัวเน้นๆไม่อยากตามตัวเด่นวิ่งลูดก็เอาตัวนี้ไป นะคะ อ่ะจัดให้แค่นี้พอค่ะ จัดให้แค่นี้พอเนาะจัดให้แค่นี้พอโอเคเด้อนะคะเน้นๆสวยๆเลยนะตามตัวหนังสือสีม่วงๆที่น้องเขียนให้ตรงนี้เลยนะคะตามตัวหนังสือสีม่วงๆที่น้องเขียนให้ตรงนี้เลยใครชอบเลขอะไรนะคะจัดเลขนั้นไปแล้วน้องขอให้โชคดีมีโชคลาภกับแอมเลขเด็ดกันทุกคนเลยนะคะนะขอให้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็อย่าลืมนะเข้าไปเช็คเลขเช็คดวงไปฝากเลขไว้กับแอดมินได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะไปฝากไว้เลยก่อนที่เลขจะมาอั้นเพิ่มน้องพูดได้เต็มๆเลยว่ากว่าจะถึงวันที่เลขออกเลขอั้นเพิ่มแน่นอนเธอ อั้นเพิ่มแน่ๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรแค่นั้นเอง เนาะส่วนเลขทูปเดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่1หน้าเพจเลยนะคะหน้าเพจแล้วน้องจะลงหน้าเพจกับลงสตอรี่อแอมเลขเด็ดให้ นะ เดือนหน้าวันเกิดพี่แอมให้เลข โคตรตรงเลยค่ะโอเคขอบพระคุณอ๋อโอเคขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะนะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพี่เด้อเนาะอ่ะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอนะคะนะแล้วอวยพรให้กับตัวเองด้วยนะคะขอให้โชคดีกันทุกคู่ทุกคนเลย อ๋อพี่เมย์บอกว่าพี่แอมคิดไว้เลยว่าพี่ต้องเขียน47ขนลุกจริงหรือเปล่าขอให้เข้าตรงๆนะพี่เมย์จ๋านะขอให้เข้าตรงๆนะโอ้ขนลุกไปด้วยกันเลยทีนี้ โอ้ นะขอให้เข้าตรงๆเถอะขอให้มาเถอะ47สวยตามตลอดเลยเช่นกันนะคะ4727คือตามอยู่แล้วตรงไหนซื้อได้ลอตเตอรี่ตรงไหนมีคือน้องก็จัดเอาไว้ติดไม้ติดมือไว้อยู่แล้วนะคะโชคดีวันที่1กรกฎาคมรวยรวยรวยไปด้วยกัน นะอ่ะสำหรับใครไม่ทันออมสินมาค่ะน้องขออนุญาตเลื่อนออกก่อนนะพี่ๆออมสินเขามาแล้วเขามาช้าเพราะว่าเขากินข้าวเย็นอยู่ <laughs> มาจ้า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 ออมสินมาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ออมสินมาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาละเด้อนี่มาแล้วชัดไหมชัดเจนนะคะ ชัดเจน อ่ะ เบาๆค่ะแอดมิน <laughs> นะแนวทางออมสินตามข้างหน้านี้เลยนะคะน้องพูดไปหมดแล้วนะคะคู่เด่นคู่บุญก็คือ4224เนาะระวังจะย้อนกลับมาอีกนะคะนะชุดรวยของเรา248792762นะคะตัวไหนที่อั้นอย่างที่น้องบอกไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปหัวสาไม่ต้องไปคิดเยอะนะเลขไหนอั้นตัดมันทิ้งไปนะคะถ้าได้ไม่ได้ยังไงฮานอยเรายังมีทดแทนอยู่แน่นอน แล้วน้องขอให้โชคดีนะคะเลขที่น้องเอามาให้เป็นเลขตามสูตรก็คือสูตรแค่นั้นเองสูตรไม่ได้หมายความว่าจะต้องออก 100% นะคะดวงเรา 90% สูตรอีก 10% เรามาผสมผสานกันอยากจัดให้ทุกคนโชคดีแน่นอนนะคะอยากให้ทุกคนเป็นความหวังเหมือนกันนะคะน้องเองน้องก็ใส่เต็มเพราะฉะนั้นน้องก็หวังใจว่าน้องก็จะต้องรวยกับเลขแนวทางของตัวเองเช่นกัน <laughs> ถ้าฉันรวยฉันจะสวยให้ดู โอเคนะคะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับค่ำคืนนี้เนาะแนวทางขนมไทยแนวทางออมสินทุกอย่างเลยน้องเอามาเทให้หมดหน้าตักนะคะนะแล้วแคปไปนะคะกอบโกยออกไปแล้วขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะกับออมเลขเด็ดกันทุกทุกท่านทุกทุกคนจริงๆนะคะขอบพระคุณทุกคนเลยที่แชร์ให้นะยังไงเดี๋ยวนะคะไลฟ์จบปุ๊บนะคะเลขเสร็จสับเรียบร้อยน้องเคลียร์ไลฟ์สดออกให้ทุกคนแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมตามเข้าไปลิงก์ไลน์ที่น้องปักหมุดให้ก็แล้วกันนะคะรีบไปฝากดวงไว้กับน้องแอดมินเขาซะก่อนที่เลขจะเต็มเพิ่มแค่นี้แหละที่น้องจะบอกนะคะนะเพราะฉะนั้นใครอยากเข้ากลุ่มฟรีตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะแจ้งกับน้องแอดมินได้ว่าขอเข้ากลุ่มฟรีด้วยนะคะขอเข้ากลุ่มฟรีด้วยนะคะนะคุยกับเขาดีๆเธอเขาใจดีเขาใจดีที่เนี่ยเขาใจดีเธอเข้าไปเถอะเธอลองดูแล้วน้องจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอแอมเลขเด็ดจะอัปเดตให้ทุกๆวันในลิงก์ไลน์ที่น้องใช้บริการเพราะฉะนั้นนะคะนะเราชอบมาตรงนี้นะเราอย่ายึดติด เนาะเราอย่ายึดติดน้องพูดได้แค่นี้เราอย่ายึดติดนะคะน้องก็จะใช้บริการของน้องไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะอันไหนที่จัดแล้วโอเคจัดแล้วดีนะคะนะจัดแล้วโอเคน้องเอามาฝากให้เช่นบ้านคูณซับ888เนาะสำหรับขนมไทยน้องเอามาฝากให้ก็คือเข้าไปนะใช้บริการกันอย่างมีสติได้เลย นะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเด้อทุกคนจ๋าอย่าลืมนะเลขธูปเดี๋ยวเรามารับกันวันที่1กรกฎาคม2565หน้าเพจอแอมเลขเด็ดและสตอรี่ของอแอมเลขเด็ดนะจ๊ะพี่จ๋า